สวัสดีค่ะ สำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถ Nissan Navara สองจุดห้า LE สี่ ประตูปี สองพันเก้า ค่ะ รุ่นนี้รุ่นมี airbag คู่หน้าเบรก ABS ใครหากระบะนิสสัน สี่ ประตูเอาไว้ใช้งาน คันนี้เอาไว้ใช้คุ้มๆกันเลยค่ะ รถสวยพร้อมใช้เลยค่ะ หน้าเดิมท้ายเดิมสวยใสทั้งภายในภายนอก รถติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคัน ไฟตัดหมอกพร้อมใช้ สีสวยค่ะ มีริ้วรอยแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดมาคุยกันได้ เล่มทะเบียนเอกสารครบพร้อมโอนกันเลย รถขับไปแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่ากิโลเมตร ระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีด เกียร์ดีพร้อมใช้เลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล common rail สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ รถขับดีมาก เครื่องยนต์ดี อัตราเร่งดีค่ะ รถขับนุ่มๆเลย รถไม่มีปัญหาความร้อน พร้อมลุยทางไกลได้สบาย ช่วงล่างดี เช็ดซีสวย ไม่มีเสียงดัง รถขับดีมากค่ะ ขับนุ่มๆเลย มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ช่วยยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ ล้อแม็กสวย ยางดีครบทั้งสี่เส้น ใช้ได้เหลือๆกันเลยค่ะ กระบะไลเนอร์สวยๆ ลอนกระบะไม่ผุ ฝากระโปรงท้ายได้บางเดิมเลยค่ะ น็อตยึดฝากระโปรงท้ายสภาพดีไม่มีขยับ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยค่ะ กลิ่นหอมๆเลย พื้นที่กว้างขวางคุมโทนด้วยโทนสีเบจสวยสะอาดตามากๆค่ะ แอร์เย็นฉ่ำรอบคันเลย เพลงเพราะๆมีให้ฟัง พวงมาลัย power สวยๆ กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อก ใช้งานได้ครบทุกบานเลยค่ะ เบาะหนังสวยสะอาดรอบคันค่ะ สภาพใหม่ๆเลยนะคะ สภาพไม่ช้ำไม่โทรม สภาพใหม่ๆ สวยใสทั้งเบาะหน้าเบาะหลังเลยค่ะ รถสวยพร้อมใช้เล่มทะเบียนเอกสารครบพร้อมโอน มาส่งต่อกันในราคาขายเงินสด หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านใดต้องการจัดไฟแนนซ์สามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ถึง สองแสนสองหมื่น บาท ผ่อนเพียงเดือนละ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เป็นระยะเวลา เจ็ดสิบสอง งวดค่ะ เอกสารที่ใช้ประกอบขอสินเชื่อมีดังนี้ค่ะ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ขอสินเชื่อ สาม ชุด และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ค้ำประกันอีก สอง ชุดค่ะ รวมทั้งเอกสารแสดงฐานะการเงิน เช่น สมุดบัญชีคู่ฝากธนาคารย้อนหลัง หก เดือน และใบสำคัญจ่ายเงินเดือน หนึ่ง เดือนค่ะ รถอยู่แถวลาดกระบังนะคะ กรุงเทพมหานครนี่เอง ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียง สามารถติดต่อนัดดูรถ และเข้าไปทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะ ท่านใดสนใจสามารถโทรมาพูดคุยปรึกษากันได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า ห้า หก ห้า หก และเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า หก หก สาม สอง สาม ค่ะ และสามารถติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี ได้ที่ lucky number for you นะคะ ตามนี้เลยค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางสามารถติดต่อเข้าไปทาง Facebook ได้ตามรูปที่ขึ้นให้นี้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อรถมือสองอยู่ แอดมินแนะนำให้ลูกเพจทุกท่านเห็นรถตัวจริงก่อน ไปคุยไปทดลองขับกันหน้างานก่อนจะจ่ายเงินทุกครั้ง หรือสำหรับท่านใดที่อยู่ไกล อย่างน้อยขอให้วิดีโอคอลดูรถกันให้ชัดเจนก่อนโอนเงินมัดจำทุกครั้งค่ะ ส่วนเรื่องเอกสารควรตรวจสอบให้รอบคอบทุกครั้งเสมอนะคะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดต่างๆที่จะตามมาในภายหลังได้ค่ะ ซึ่งทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณารถมือสองเท่านั้น ทางช่องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับทางเจ้าของรถหรือทางผู้ขายเลยค่ะ ดังนั้นจึงควรตรวจสอบให้รอบคอบเสมอก่อนโอนเงิน เพราะหากเกิดข้อผิดพลาดใดๆ ทางช่องจะไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นค่ะ ท่านใดสนใจยังไงก็ไปดูไปคุยกันหน้างานไปทดลองขับกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ